หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับเป็นเรื่องของการหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบนะครับซึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้เนี้ยเราก็คาดหวังว่าตัวผู้เรียนนะครับจะสามารถคำนวณหาค่าความยากง่ายได้ซึ่งในบทนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าง่ายง่ายที่สุดและในการคำนวณนะครับ เวลาเราพูดถึงค่าความยากง่ายของแบบทดสอบนะครับก็หมายถึงคุณสมบัติของข้อสอบเนี่ยแต่ละข้อว่ามีคนตอบถูกตอบผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคนตอบถูกมากแสดงว่าข้อสอบข้อนั้นน่ะง่ายแต่ถ้ามีคนตอบผิดมากแสดงว่าข้อสอบข้อนั้นน่ะยากหรือถ้าตอบถูกตอบผิดบ้างนะครับในข้อสอบข้อนั้นนะครับปานกลางเนี่ยเราก็จะถือว่าข้อสอบเนี่ยมีความยากง่ายเหมาะสมนะครับสมมติว่าข้อสอบข้อนี้นะครับมีผู้สอบหนึ่งร้อยคนคนตอบถูกนะครับก็ควรจะตอบถูกมากกว่า ยี่สิบ คนแต่ก็ไม่ควรจะเกิน แปดสิบ คนนะครับเราจะถือว่าข้อสอบข้อนี้มีความยากง่ายเหมาะสมที่จะสามารถเอาไปใช้ในการทดลองหรือเอาไปการประเมินผู้เรียนต่อไปได้เพราะวิธีการคำนวณหาค่าความยากง่ายเนี่ยไม่ยากเลยครับก็คือเอาจำนวนคนที่ตอบถูกในข้อสอบข้อนั้นมาหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดที่สอบเราก็จะได้ค่าความยากง่ายแล้วครับ เมื่อเราคำนวณหาค่าความยากง่ายแล้วนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่า ข้อสอบข้อไหนที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้หรือข้อสอบข้อไหนที่เราจะเก็บไว้จะตัดทิ้งหรือจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยก็มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับซึ่งถ้าอย่างที่บอกไปว่าเวลาเราคำนวณหาค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับก็คือเอาจำนวนคนที่ตอบถูกเนี่ยมาหารด้วยจำนวนคนที่ สอบทั้งหมดนะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วว่าค่าความยากง่ายเราอยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเหมาะสมเนี่ยก็คือน่าจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับอย่างแสดงว่าถ้าคำนวณมาแล้วค่าความยากง่ายได้ค่าเท่านี้นะครับเราเอาข้อสอบเหล่านี้มาใช้ได้แล้วก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ดีเลยแหละก็ควรจะต้องเก็บไว้ใช้ต่อไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคำนวณมาแล้วนะครับได้ค่า ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า อันนี้แสดงว่าข้อสอบยากมากนะครับอันนี้ควรตัดทิ้งเลยนะครับหรือจะปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ต้องเอามาทดลองใช้ใหม่นะครับเพื่อจะให้ได้ค่าที่เหมาะสมต่อไปแต่ถ้าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นข้อสอบที่ยากมากนะครับแต่ถ้าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าข้อสอบค่อนข้างยากแหละแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ยังเอามาใช้ได้นะครับอันนี้ก็เก็บไว้นะครับหรือจะปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนนะครับหรือผู้วิจัยนะครับส่วนข้อสอบที่ค่อนข้างง่ายเราก็จะมองว่าได้ค่าคะแนนอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถึงถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายแต่ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็เอามาใช้ได้นะครับหรือจะปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยอันนี้ขึ้นอยู่กับกับเราแหละนะครับส่วนข้อที่คิดว่ายากมากแล้วก็ควรตัดทิ้งเช่นกันก็คือได้ค่า ความยากง่ายอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ตัดทิ้งเลยนะครับอันนี้ถือว่าง่ายเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมเวลาที่เราจะพิจารณาว่า ข้อข้อสอบข้อไหนเราจะเอาไปใช้ในการประเมินผู้เรียนนะครับก็ต้องดูค่าความยากง่ายตามเกณฑ์นี้ครับ จากข้อสอบนะครับที่เราหาค่าความยากง่ายจากที่ตอบถูกได้หนึ่งตอบผิดได้ศูนย์เนี่ยนะครับถ้าข้อไหนที่ยากเกินไปหรือง่ายเกินไปเนี่ย ผู้สอนก็สามารถจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้แล้วก็เอามาทดลองใช้ใหม่ได้นะครับสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลอยู่สามส่วนสองส่วนหลักๆด้วยกันแหละนะครับเพราะว่า ส่วนที่เกี่ยวข้องกับจำนวน ผู้ตอบถูกกับจำนวนผู้ตอบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสูตรของการคำนวณหาค่าความยากง่ายนะครับก็คือความยากง่ายเท่ากับจำนวนผู้ตอบถูกในข้อนั้นหารด้วยจำนวนผู้ตอบทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นสูตรของการหาค่าความยากง่ายของข้อสอบที่เป็นตอบถูกได้หนึ่งตอบผิดได้ศูนย์ ส่วนการหาค่าความยากง่ายของข้อสอบที่เป็นข้อสอบอัตนัยนะครับที่ไม่ใช่แค่ตอบถูกได้หนึ่งตอบผิดได้ศูนย์นะครับก็จะมีสูตรอีกต่างหากที่เราจะเอามาใช้ช่วยในการหาค่าความยากง่ายได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราจะคำนวณหาค่าความยากง่ายของสูตรในการคำนวณหาค่าความยากง่ายของข้อสอบอัตนัยเนี่ยนะครับเราจะต้องมีข้อมูลหลายส่วนด้วยกันนะครับตั้งแต่คะแนนรวมรายข้อของกลุ่มที่ได้คะแนนสูงนะครับเราจะแทนด้วย เอส เอช นะครับคะแนนรวมรายข้อของกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำแทนด้วย เอส แอล นะครับกลุ่มของจำนวนผู้สอบทั้งหมดที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะแทนด้วย เอ็น ที นะครับแล้วก็คะแนนสูงสุดที่ผู้สอบทำได้เราก็จะแทนด้วย x max นะครับแล้วก็คะแนนต่ำสุดที่ผู้สอบทำได้เราก็จะแทนแทนด้วย x min นะครับซึ่งเวลาคำนวณในสูตรเห็นตามภาพนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ idiff นะครับเท่ากับ เอส เอช บวก เอช แอล ลบกับจำนวนของผู้สอบทั้งหมดเนี่ยคูณกับคะแนนต่ำสุดนะครับหารด้วยจำนวนผู้สอบทั้งหมดที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับคูณกับการเอาคะแนนมากที่สุดมาลบกับคะแนนน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของการหาค่าดัชนีความยากง่ายของข้อสอบที่เป็นข้อสอบอัตนัยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กัน ในบทเรียนต่อไปครับ จากสูตรข้างต้นนะครับที่เราจะคำนวณหาค่าความยากง่ายของข้อสอบอัตนัยเนี่ยนะครับจริงๆผู้สอบหรือผู้สอนเนี่ยก็ต้องเตรียมข้อมูลระดับหนึ่งก่อนนะครับโดยเริ่มจากการที่เมื่อเราสร้างแบบทดสอบของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ควรจะต้องเอาไปทดลองใช้กับกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับกลุ่มตัวอย่างหรือผู้เรียนของเรานะครับแล้วก็นำคะแนนที่ได้มาเนี่ยนำผลจากการสอบเนี่ยนะครับมาตรวจให้คะแนนเป็นรายบุคคลนะครับโดยละเอียดเป็นรายบุคคลแล้วก็ทำการเรียงลำดับของผลคะแนนจากการสอบดังกล่าวเนี่ยนะครับควรจะต้องเรียงจาก คนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับเรียงลำดับไปจนถึงคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับแล้วเมื่อทำการเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วว่าใครมากใครน้อยนะครับเรามาจัดกลุ่ม ของผู้ที่ได้คะแนนสอบออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้สอบที่ได้คะแนนมากนะครับเราจะคิดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยี่สิบห้าสมมติว่ามีร้อยคนเนี่ยยี่สิบห้าคนแรกที่ได้คะแนนมากอ่ะนี่เป็นกลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มสูงหรือถ้าตามสูตรก็คือเราใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น เอส เอช นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มสูงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มต่ำนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คนท้ายๆนะครับจากร้อยคนเนี่ยที่ได้คะแนนต่ำนะครับแล้วก็เรียงลำดับจากคะแนนน้อยนะครับขึ้นมาหาคนที่ได้คะแนนมากที่สุดในกลุ่มต่ำนะครับแล้วก็หยิบมา ยี่สิบห้า คนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มกลางนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ได้เราก็จะรู้แล้วว่าคะแนนมากที่สุดเท่าไหร่คะแนนน้อยที่สุดเท่าไหร่นะครับจำนวนคนสอบเมื่อกี้ที่บอกว่าร้อยคนแสดงว่าคนที่เราจะใช้ในการคำนวณทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยคนนะครับก็ได้คะแนนกลุ่มสูงกลุ่มต่ำเรียบร้อยก็เข้าสูตรดูนะครับแล้วก็จะได้ผลของค่าความยากง่ายของข้อสอบอัตนัยนะครับไม่ยากเลยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในบทเรียนต่อไปครับ ประโยชน์ของค่าความยากง่ายนะครับถ้าครูผู้สอนหรือผู้วิจัยเนี่ยต้องการที่จะจัดเรียงข้อสอบเราก็จะสามารถเรียงจากข้อง่ายไปข้อยากได้นะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วจากการคำนวณของเรานะครับหรือจะเป็นเกณฑ์ในการจัดทำข้อสอบคู่ขนานก็ได้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ของข้อสอบคู่ขนานเนี่ยคือต้องมีค่าความยากง่ายที่เท่ากันไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าจากการคำนวณของแต่ละข้อนะครับถ้าอยู่ฉบับ กอไก่ความยากง่ายเท่านี้ฉบับขอไข่ก็ต้องเท่านี้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะจัดข้อสอบคู่ขนานได้ได้อย่างสบายเพราะเรารู้แล้วว่าค่าความยากง่ายของแต่ละข้อมันคือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำช่วยทำให้เราสามารถที่จะปรับปรุงข้อคำถาม choice นะครับหรือตัวเลือกที่อยู่ในข้อคำถามได้เพราะเรารู้ว่าถ้าข้อนี้ยากไปแสดงว่าแล้วเราพิจารณาแล้วเราพบว่าเฮ้ยข้อ choice หรือตัวเลือกนี้ยากไปเราก็อาจจะมีการปรับก็ได้นะครับหรือข้อนี้มันดูง่ายไปเราก็อาจจะมีการปรับช้อยข้อที่ง่ายก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ภาพรวมของค่าความยากง่ายที่เราจะเอามาใช้ในการวัดและประเมินผลครับ